Part 14 part 14อ้าว มันใช่ไหมเนี่ย เออ ก็ใช่นั่นแหละ แล้วทำไมมันกลับมาเริ่มตรงนี้วะ เงงเลย มันน่าจะอยู่ที่บ้านพักไม่ใช่เหรอ เฮ้ย โอ้ เผลอไปกดตัว F อีกอะ โอเค เฮ้ย ชิบหาย ชัวร์ ไอ้ เชี่ย ขาหัก อย่านะ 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 เฮ้ย ไหนวะ โอ้โห อย่านะ อย่านะ เล่นเกมนี้แล้วนึกถึงเกม Assassin ว่ะ โอ้โห ถึงด้วยวะ เอ้า ทำไมมันขึ้น เฮ้ย อย่า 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 อย่านะ อย่านะ โอ้ยเชี่ย เออ
Hey, buddy, have you seen a woman named Jade Alden here?
โอ้ยค้างอีกแล้ว
Long dark hair, she's tough as nails.
สเปกกากจริงๆเลย คอมกูเนี่ย เวรกรรมจริงๆ มึงนั่งทำอะไร
Yeah, she was talking to what's his name over there.
ถาม ก็ไม่ตอบ
Thanks.
เออ ขอบคุณ ดีมาก <laughs> มันไม่ตอบสักอย่าง ไปไงเนี่ย
Jade? Jade! Are you here?
โดดเข้าไปหากูดีใจมากที่เจอมึง
Who are you? What do you want?
อ้าว
Hey, can you help me?
มึง ความจำเสื่อมหรือ
I'm looking for a young woman, dark hair, petite, takes no shit from anyone.
ไงเนี่ย
Her name's Jade Aldemir.
Yes, she was here. You didn't miss her by too much. She waited around for a while.
Damn it, did she
<coughs> ขอข้ามไปแล้วนะ
come in here?
Well,
ตะกิบตะกิบตะกิบอย่างเดียว เอา เชี่ยขึ้นไปหานั่นอีก
Jade, this is Crane. Do you copy? Jade, can you hear me? Troy, this is Crane. Do you copy?
Crane, I was just about to contact you. Savvy broke through the jamming and I think you better get back here. You have to see this.
Why? What do I have to see?
You have to see it for yourself. Just get back here, all right? I'm serious.
ขึ้นหลังคาแหละไม่มีผีดิบ เอ๊ะหรือจะมี โอ้มีเว้ย ชัวร์ เอากลับไปที่เดิมอีกโอ้ย เบื่อเกมนี้ก็เพราะอย่างเงี้ย เอ้า เชี่ย ที่หลังคาผุๆขึ้นสนิมดันไม่ทะลุเว้ย ชัวร์ <laughs> เท่มาล่ะเท่มาล่ะ เอ้า ลืมสนิท โอ้ ฟรีรันนิ่งหรือไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ชิบหาย เอ้าไหนวะ พวกนี้คือใครเนี่ย มันมาจากไหนกัน แล้วมันจะทำอะไร โอ้ย กระตุก
No matter how many times I watch it, I still can't believe it.
โอ้ หน้าไปโดนอะไรมาเนี่ย
An internal global relief effort document surfaced today that, if verified, implicates the GRE in a far-reaching criminal conspiracy.
มีข่าวด้วย เว้ย
Instead of trying to find a cure for the Harran virus, according to the file, the
โอ้ย
GRE had plans to weaponize it. Crane,
ฟังไม่รู้ เรื่องหรอก
one more thing.
Rais brought some of his shock squads to O-Town. They're launching raids.
Yeah, he likes people that
They're well fortified.
could use some supply.
Ah.
Where are the outposts?
One's in North.
Maybe I'll pay him.
<laughs> ไม่อยากฟังมันคุย เป้าหมายอยู่ตรงนั้น เป้าหมายมีไว้ให้พุ่งชน
Saw a flare nearby. But saw ran into a group of bandits.
โอ้โห
Someone's going to be dead soon.
โอ้ย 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 ชิบหาย เชี่ย เชี่ย กำจริงๆ ตัวบ้าอะไรวะน่ะ โอ้ย อะไร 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 มีอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโดนอะไรวะ ย่อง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  ย่อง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  ชิบหายละ ชิบหายแล้วครับ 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 ชิบหายแล้วครับหายแล้วครับ โอ้โห ไม่โปรไม่ได้นะเนี่ยตายลูกเดียว โอ้ยโอ้ย เจอยาอะไรเข้าไปเนี่ย โอ้ย โอ้แค่มันลงท่อเนี่ย โอ้โห โอ้ย เปลี่ยนด่านใหม่ที่ไรไฟดับทุกทีเลยวะ อย่านะอย่านะ อย่านะ อย่าอย่า บอกว่าอย่า มันไปยังไงวะ หาทางออกไม่เจอ อ๋อนี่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  ดำน้ำอีกโอ้ย โอ้ย ตาฝ้าฟางเพราะเปียกน้ำ โอ้โห อะไรวะ เอาอีกแล้วอาการเริ่มอีกอะ <coughs> ให้หาอะไรเนี่ย Where are you มึงจะให้กูทำอะไรเลย
Fuck! I thought you were a biter. Why you gotta sneak up on a guy like that? Jesus, you almost gave me a heart attack.
เนาะ โอ เค
Didn't mean to scare you, Michael. Okay, ooh, okay. Troy said you were on your way. God.
Got a little crush, huh?
How could...
What's your wrist?
Mate, before we...
Right, fair enough.
ไปดูในคลิปของท่านอื่นเอา
Okay.
แล้ว กัน
Leave it to me.
What needs to happen is...
Well, that'll make a pattern, huh?
I can explain this shit.
ไม่รู้เรื่อง
Now, if you're ready...
กูจะทำภารกิจต่อ นี่กูทำอะไรเนี่ย โอเค ไปไหนวะ ไปที่ไหนเอ่ย ขึ้นลิฟต์อีกอะ โอ้ยขึ้นลิฟต์อีกแล้ว ต้องกดด้วยโอ้โห มึงจะสมจริงไปไหน <laughs> เอา ประตูแม่งเลื่อนได้ด้วย ขึ้นมาชั้นไหนเนาะ
What the? Damn it. Something must have blocked this shaft.
ครับ ไปทางไหนล่ะ
Oh, shit! Damn it.
บ้าเอ้ย
Are you okay?
ไม่โอเคอ่ะ
Yeah,
กูจะกลายร่างอยู่แล้วเนี่ย
for now.
กูจะกลายร่างเป็นซอมบี้อยู่แล้วเนี่ย โอ้ย โอ้ย